เชิญฟ้ามาเที่ยวครับ
ฮะ โอเค
โอ้ยพี่น้องครับเบิร์นได้ไกลมากเลย แล้วใครจะบอกลายพี่อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ดูป้ายทะเบียนแห่งความหวังก่อนท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นเขามีป้ายทะเบียนว่าลอลิงงองูเก้า
ว่า โอ้โห
ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็ลงเก้าเลยวะ ลงเมื่อไหร่เมื่อคืนเดี๋ยวดูคืนนี้คืนนึงลงให้ไหมอ่านะครับมนตรีดีเซล
ทางด้าน track A ครับพี่แอดครับคลินิกรถยนต์ วีโก้คันเดียว ทุกแมตช์ครับก็จะหารมาขบฟันกับอีโซกับเชฟตลอด
โอ้ โอ้คันนี้ท่าทางจะไม่มี power ฮะพวงมาลัยหนักนะพวงมาเริ่มเลย
เร็วแล้วเร็วแล้วไอ้แจ็ค
เร็วหน่อยครับเพื่อนรอแล้วเพื่อนรอแล้วเพื่อนรอแล้วพอแล้วน้ำเบาๆหน่อยน้อง
เร็วหน่อยเพื่อนอยากเย็นเร็วเร็ว เดินหน้าเดินหน้าให้ปล่อยคันเดียว
น้ำเบาๆหน่อย burn ผิดที่แล้วเบาๆหน่อย
เร็วเร็วเพื่อนอยากเย็น
เร็วเร็ว burn burn
เร็วเร็ว
พอ burn ครับ burn โอ้โห มนตรีดีเซล อาจารย์หนึ่งช่างแอดช่างเบนซ์ คลินิกรถยนต์ แล้วก็มีตัวหนังสือ ยังยัง
โอ้โห โอ้ย เสียวเว้ย
ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับ
เสียวเว้ย
มาแล้วเห็นรถอย่างนี้รู้เลยเจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมมาแล้ว